ครับผมก็กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง นะครับ มาพบกับน้ากรทัพราช ฟิชชิ่งนะพี่น้อง ก็จะพามาดักหนูเหมือนเคยนะพี่น้องมาดูเหยื่อพี่น้อง ทุ่งนา รอยหนูกัดต้นเขาหลายพี่น้อง หาเหยื่ออะไรมาก็ไม่กินเนาะวันนี้ผมก็เลยจะเอาธรรมชาติ ที่เขาเคยกินนะพี่น้องปูนะพี่น้องนี่ปู ลูกปูนะพี่น้อง มาลองดูว่า เขาจะกินไหมพี่น้องเนาะ ลูกปูเนาะแล้วก็ หอยจูบพี่น้อง หอยจูบหอยขมบ้านเองเนาะพี่น้องเนาะ มาดูกันว่าจะมีผลงานไหมลองอย่างละนิดละหน่อยเนาะพี่น้องแล้วก็ มีหอยใหญ่เลยพี่น้องหอยเชอรี่เนาะแต่ว่าลูกมันตัวใหญ่เนาะ ลองทุกอย่างเลยพี่น้องวันนี้ แล้วก็ สายทะเลก็มาพี่น้องสายทะเลเนาะ นี่ สายทะเลเดี๋ยวให้พี่น้องดูครับผมว่าเป็นอะไรเนาะ นี่พี่น้อง ปลาหมึกแห้งพี่น้อง จะลองดูจัก 4-5 หลังเนาะพี่น้องเนาะ จะลองดูว่าจะมีผลงานไหม วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาหาอยู่หากินให้พี่น้องได้ดูเนาะพี่น้อง แต่ยังไงก็ เดี๋ยวไป ดูผลงานในคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดักก่อนเนาะพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ก็จะมาลองดู ดักไม่ลองเลยเอาจริงเลยครับหลังแรกเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่คือเก่าพี่น้อง พับเลยครับ ผมก็ลองคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ลองว่าจะมีผลงานไหม เหยื่อปลาหมึกพี่น้องนี่ เหยื่อปลาหมึกเนาะนี่พี่น้องเห็นเนาะครับผม เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดักกันครับผม พี่น้องเด้อนี่ผมดักตรงนี้ครับผมนี่ กับเหยื่อปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะนี่รอยทางมันจะออกมานี่ครับนี่ รอยทางเนาะพี่น้องเนาะ เห็นเนาะพี่น้องเนาะนี่ ผมดักตรงนี้ครับผม แล้วก็ รอยขี่ครับผมนี่ รอยขี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ สองก้อน เพิ่งขี่มาขึ้นแล้วครับแต่ว่ามันตากแดดเนาะพี่น้อง นี่ผมจะดักมานี่รอยทางเนาะพี่น้องเนาะ ทางเขาจะออกมานี่ มาหากองไม้ครับนี่ รอยกองไม้เก่าครับพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องเนาะนี่ เขาจะขึ้นมานี่ครับนี่ เขาจะขึ้นมานี่ครับ หลังที่สองผมจะดักตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่รอยครับผม ดูรอยเนาะพี่น้องเนาะรอยขี่มันนี่เต็มเลยครับผม ดูกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ รอยขี่รอยกินปูครับพี่น้องนี่ ตามผมไปเลยเนาะเดี๋ยวผมจะดักใต้ร่มไม้ครับผม ใต้ต้นไม้เนาะ นี่ใต้ต้นไม้ตรงนี้ เพราะว่า รอยขี่ตรงนั้นไม่แน่มันอาจจะ เอา ดักไก่กันเดี๋ยวหมดมันจะมาเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมไปดักไก่สักหน่อยเนาะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดักก่อนครับผมเดี๋ยวก็ ยังไงก็ค่อยมาดูกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่รอยหากินหาอยากนะพี่น้องเนาะนี่ รอยหากินครับผม นี่รอยกินปูครับนี่ เห็นไหมพี่น้อง กินปูเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะดักตรงนี้แหละครับนี่สักหลังเนาะพี่น้องเนาะนี่ มาดูว่า จะมีผลงานไหมปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปดักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ดักเสร็จเรียบร้อยครับผม มันไปนู่นครับทางไปนู่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวมาดูกันครับผม ดักปลาหมึกมาหลายหลังแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลายคันแล้ว หลายหลังแล้วก็เดี๋ยวมาดักปูครับพี่น้องนี่ ดักปากรูเลยพี่น้อง ดูที่มันจะออกมากินอีกไหมเนาะพี่น้องเนาะ ดักตัวนี้พี่น้อง <coughs> นี่เนาะ ดักตัวนี้ครับเป็น เห็นไหมเนาะพี่น้องเนาะเห็นไหมพี่น้อง โอ้เนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง รอยกินปูเนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวผมจะดักนานี่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้พี่น้อง วิธีการหากินเด้อครับเด้ออย่าดราม่าเด้อครับเด้อ เอา ขออนุญาต ใส่ดูเนาะสักหลังหนึ่งเนาะ พี่น้อง ดูไล่มันเด้อพี่น้อง ตำแหน่งกระเดื่องไล่เด้อพี่น้องเด้อดูให้ดี นี่ ผมก็จะเอาประมาณนี้ครับผมนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวขออนุญาตไปดักกันครับผม ผมดักไว้ตรงนี้เนาะ เห็นนี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับฟังนี่เขาจะมาดักตรงขามกันครับนี่ ฝั่งตรงขามเนาะเป็นป่ายาคาเนาะ ขอบสระครับพี่น้องขอบสระเนาะ ขอบสระหน่อยเอาหมายเก่าครับผมมาแก้มือหมายเก่าเนาะอีกเนาะ ข้างที่สามแล้วพี่น้องเอาเดี๋ยวขยับไปดักกันครับผม เอาพี่น้อง ผมเล่นหอยเชอรี่เลยเนาะพี่น้องเนาะตัวใหญ่เลยเนาะ เขาไม่น้อยเนาะ เรียบร้อย เจาะเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะหอยเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวไปดักกันครับผม หอยเชอรี่ใหญ่โอ้อยู่ไม่น้อยเนาะ เอา ไปดักนี่ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตไปดักก่อนครับ ผมดักนี่เนาะ หอยเชอรี่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ขอลองปลาหมึกนะครับเนาะปลาหมึกอีกสักตัวเนาะพี่น้องนี่ ใต้พุ่มไม้เคยได้ คลิปแรกเนาะตัวใหญ่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวขอลอง ปลาหมึกอีกรอบนึงพี่น้อง นี่ การใส่เนาะครับเนาะบางทีมันก็แต่ว่าผมว่าใส่อย่างนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเนาะ นี่ เสียบตูด แล้วก็มากางครับ เนาะแล้วก็มา สลับกันนะพี่น้องสลับไปสลับมาเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเวลามันกินมันจะได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันไม่ดึงง่ายแล้วก็ลูดมาครับพี่น้อง กลับทางมาก็ได้ลูดมานี่ มันก็จะมาเกาะกันก็ไอช่วงหัวโค้งนี่พอดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ ช่วงมุมฉากของมันเนาะ อ่ะก็ ลืมบอกปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะนี่ผมใส่แบบนี้เนาะ ข้อดีของปลาหมึกก็คือว่า ถ้ามันไม่ติดรอบนี้ เราก็สามารถนำไปกลับไปใช้ รอบหน้าได้เพราะว่ากลิ่นมันยังอยู่พี่น้องเก็บกลับคืนแล้วก็ใส่ถุงแพ็คไว้ดีๆเนาะพี่น้องเนาะกลิ่นมันก็อยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปดักกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันอยู่ข้างล่างเนาะ เอาเดี๋ยวไปดักก่อนครับ เอาพี่น้องดักเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกัน กล้องเขาไปรู้ยากพี่น้องตำแหน่งวางมันยากเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะคันนี้เนาะเหยื่อเป็นเหยื่อปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปดูหลังต่อไปครับผม ก็ นี่นะพี่น้องเนาะ รอยมันออกกุยพี่น้องกุยรู้เนาะพี่น้องเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ไปดู ข้างๆครับ พี่น้อง มีรอยกุยพี่น้องนี่รอยเขี่ยหากินเนาะพี่น้องเนาะนี่ เอา พี่น้อง ผมต้องดักตรงนี้หลังหนึ่งนะพี่น้องเนาะ แล้วก็เดี๋ยว เข้าไปดูใกล้ๆก่อนพี่น้อง ว่าจะมี รอยกุยเอ้าพี่น้องนี่ รอยกุยพี่น้องนี่ ชัดเจนนี่พี่น้องนี่ มีรูนะพี่น้องเนาะ เอา ผมดักตรงนี้พี่น้องหลังหนึ่งเนาะเดี๋ยวไปดักไปดูทางนู้นก่อนเอาเดี๋ยวค่อยกลับมาดักพี่น้อง นี่พี่น้อง รอยกุยพี่น้องนี่ อ๋อมีตัวนี่พี่น้อง เอา มาดูกันครับพี่น้อง เอานี่พี่น้อง รอยกินแหลกกระเตื้องพี่น้องนี่มีรูพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องนี่ เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง นี่ดักตรงนี้เนาะพี่น้อง ดักตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้แหละ โอ้โหพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวทำไม้ไปก่อน ลืมถุงมาทำไม้พี่น้อง นี่เนาะพี่น้องผมดักไปดูเนาะ เห็นไหม นี่พี่น้อง ดักไปนี่ครับผม อ่ะนะพี่น้องก็จะดักตรงนี้ครับผมนี่ ขึ้นไปรอเลยครับนี่ แล้วปูก็ ปลาหมึก แล้วก็หอยเนาะหอยลงไม่กี่ตัวนะครับปลาหมึกก็ ลงหลายหน่อยแล้วก็ปูนี่จะลงสัก 4-5 ตัวเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับผม อ่ะพี่น้องเดี๋ยวมาดูกันครับผมพี่น้องผมดักไว้แล้วดักปูเนาะพี่น้องเนาะนี่ กับเล็กปู นี่ พี่น้องเอาเดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะหลังสุดท้ายแล้วนี่ มารอลุ้นกันตอนเช้าครับผม บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะเอาให้ดูบรรยากาศกันจังหน่อยเนาะ นี่ บรรยากาศบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ ดักหนูเสร็จเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ กับเล็ก20 หลังเนาะกับเหยื่อปลาหมึก ปูหอยพี่น้อง3 อย่าง เอาธรรมชาติมาให้เขากินพี่น้อง เขาเคยกินอยู่กับธรรมชาติเพราะว่า ป่าไม้ หรือว่า เขามันเขียวชอุ่มเนาะน้ำมาปุ๊บปูมันก็จะเยอะแล้วก็หอยก็จะเยอะ ส่วนหนูก็จะหากินแบบธรรมชาติครับจะไม่กินพิษเพี้ยนจากธรรมชาติเพราะว่า สังเกตดูแล้วจาก ที่ผมมาลง2 ครั้งครั้งนี้ครั้งที่3ครับ ใช่เหยื่อเป็นมันสำปะหลังก็ไม่กินเนาะพี่น้องเนาะเป็นฝรั่งก็ไม่กินฝรั่งเนาะไม่เคยมาลงหรอก ก็เหมือนกันกับปลาหมึกนี่แหละแต่ไม่รู้จะมีงานไหมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไม่เคยได้เอามาลงเนาะ ก็วันนี้ ก็ยังว่าเลยเนาะ เอาปลาหมึกมาเป็นตัวเอกลองดูว่าจะมีผลงานไหมพี่น้อง กับเหยื่อธรรมชาติที่เขาเคยกินปูกับหอยเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับผม เช้าพรุ่งนี้เนาะพี่น้อง แต่เช้ามารอลุ้นกันครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเนาะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะพาพี่น้องมา ยามกับเล็กเนาะพี่น้องกับดักหนู20 หลังเนาะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมว่าจะมีผลงานไหมวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปครับผมไป ดูรอยพี่น้อง รอยกัดกินเนาะ ยังมีรอยอยู่ครับนี่ เดี๋ยวมาดูครับ ดักไว้หลังที่สองเนาะ แต่ว่าผม อ้อมมาทางนี้ พี่น้องเนาะ มาดูจะมีตัวไหมเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้อง ปลาหมึกหายพี่น้อง เอาแล้วนี่พี่น้อง ปลาหมึกหายครับผม อ้าวแสดงว่ามีตัวกินครับผม แต่ว่ากำไม่รัดครับ อ้าว เดี๋ยวขออนุญาตจัดเก็บก่อนครับผม มาดูหลังต่อไปพี่น้อง อ้าว นี่ก็หายพี่น้อง ปลาหมึกหายครับผมนี่ พี่น้อง หลังที่สองครับ กลับไม่รัดคือเก่าครับผม ตายแล้ว เอา เดี๋ยวดูหลังต่อไปพี่น้องเนาะ ดูหลังต่อไปพี่น้อง เอา โอ้พี่น้อง ปลาหมึกหายอีกแล้วครับนี่ ช่วงนี้ผมจะดักปลาหมึกเด้อพี่น้องเด้อนี่ หายอีกแล้วครับนี่พี่น้อง เอาแล้วปลาหมึก ลอยไปกินฝั่งนู้นครับ ไปนั่งกัดหญ้าฝั่งนู้นครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตจัดเก็บก่อนครับ สามหลังแล้วพี่น้อง ที่ผมใส่ปลาหมึกเนาะ แล้วมันหายไปพี่น้อง กลับไม่รัดครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูหลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปดูกันครับ ดูหลังต่อไปกันครับผม เอาไปดูทางนี้ก่อนพี่น้อง ดูปูเนาะ อ้าว ปูไม่กินพี่น้อง ปากรูเนาะ เอาดูหลังต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอานั่นพี่น้องเรียบร้อย เอา เรียบร้อยพี่น้อง นี่ ผลงานโอ้โหติ้นเต็มไรนี่ ปูเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อหนูท้องขาวพี่น้อง เรียบร้อยครับผม อุ๊บอุ๊บเดี๋ยวถอนรักก่อน นี่พี่น้อง ท้องขาวหนึ่งตัวนะพี่น้องเนาะเอา ถือว่ามีผลงานแล้วพี่น้องหนึ่งแต้มแล้วเอาเดี๋ยวไปเก็บหลังต่อไปครับผมนี่พี่น้อง ไม่เข้าเนาะเป็นไอ้ ดักหอยเนาะพี่น้องเนาะไม่เข้าไม่กินครับ ถ้าดักปูก็มีแต่หมดขึ้นเนาะพี่น้องเอาญาติเก็บก่อนเนาะครับเนาะ ดูบรรยากาศนะพี่น้อง ทุ่งไร่ปลายนาครับผม ฟ้ากำลังจะแจ้งเนาะพี่น้อง มีแต่ภูเขาล้อมรอบครับผมเนาะพี่น้อง ก็ มายามกับเล็กพี่น้อง ได้ผลงานหนึ่งแต้มอยู่เลยพี่น้องเลย เดี๋ยวก็มาดูกันใหม่ครับ เนาะหลังต่อไปเอ้า มาลุ้นกันครับผม ไปอีกแล้วพี่น้องเหยื่อผม นี่พี่น้อง นี่ เห็นแล้วพี่น้องเนาะเอาไปเก็บหลังต่อไปครับ นี่ คันที่ผมหมุนเข้าไปดักไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอ้ยหมุนเข้าไปถ่ายทำให้ดูไม่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เขามาดูครับ เอาผมถ่ายเขายกเขามาให้ดู นี่พี่น้องเรียบร้อยไปแล้วครับผม เรียบร้อยเอ้นี่เด้อไม่ใช่ว่าได้หนูนะ ดูดินี่ มันเอาปลาหมึกไปกินอีกแล้วพี่น้อง เอาเดี๋ยวขออนุญาตจัดเก็บก่อนนะพี่น้องเนาะ ดักดีขนาดไหนก็ยังหายพี่น้องเอ้ยปลาหมึกนี่ดูวะ เอาเดี๋ยวเก็บก่อนพี่น้อง มาดูหลังนี่ ดูพี่น้อง มันเป็นไปได้ไหมพี่น้อง ปลาหมึกหายอีกแล้วครับ เหยื่อหายครับแต่ว่าไม่รัด ดูหลังต่อไปพี่น้อง ใส่ปูครับใส่ปูนี่อยู่คือเก่าพี่น้อง นี่ ครับ เอาจะเก็บก่อนครับ ดูภาพวิวเมื่อวานตอนเช้ากับตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ที่มาดักหนูเนาะพี่น้องเนาะ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง นี่ ปูไม่กินครับผม หรือว่าเขาไม่มาหาไม่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ มาดูกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ปลาหมึกที่มันเหลือเนาะพี่น้องเนาะ สองตัว สามตัวพี่น้อง ยังกลับมาใช้ได้อีกพี่น้อง นี่เก็บใส่ถุงไว้ครับนี่ ใส่ถุงซีลไว้ครับ รับรองลมไม่ออกแน่นอนครับ นี่ ยังแน่นอยู่เลยครับ เอา มาดูกันพี่น้อง พี่น้องเห็นไหมพี่น้อง กับเหล็ก20หลังแล้วพี่น้องดูผลงานผม โอ้หนูทับกับ นี่ ครับผมก็ สรุปผลงานเนาะพี่น้องได้หนูทองขาวตัวเดียวครับผม วันนี้เนาะ สำหรับเหยื่อ ปลาหมึกเนาะมีผลงานแต่ว่าไม่ได้ตัวพี่น้อง กับมันไม่รัด กินปลาหมึกผมใส่ประมาณ 6-7 หลังเนาะพี่น้องเนาะ 4-5 หลัง 4-5 คันเนาะพี่น้องกับเหล็กไม่รัดแล้วก็ ทำให้มีผลงานแค่ หนูทองขาวตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ หนูใหญ่ไม่เข้าเลยพี่น้องสงสัยระแวงแต่ว่า แปลกที่ว่าทำไมกับดักผมมันไม่รัดพี่น้อง เดี๋ยวมาดู หาวิธีแก้ไขต่อไปเนาะพี่น้องเนาะถ้าไงก็ ฝากช่องนกรทัพราชฟิชชิ่งเนาะพี่น้อง ไว้ ติดตามนะครับเนาะ ดูกันว่าจะมีผลงานให้พี่น้องได้ดูไหม ในตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการดักกับเหล็กเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นแค่วิธีการเนาะแล้วก็ หาข้อผิดพลาด หาขั้นตอนในการที่จะหาอยู่หากิน ของคนบ้านนอกอย่างเราเนาะพี่น้อง หรือว่าอาจจะเป็นหลายๆท่านที่เอาไปปรับแก้ไขในการหาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะถ้าอย่างไงวันนี้น้ากรทัพราชฟิชชิ่งก็ ขออนุญาตลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ